สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกะพี่แอมป์นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่แอมมาจัดโก๊ะปิ๊กกะพี่แอมป์เกมนะครับเราจะมาแข่งเบย์เบลดxกันนั่นเอง
ใช่แล้ว
ของรางวัลก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ไหนใครอยากได้ ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับฉลากแบ่งทีมเราจะแข่งแบบน็อกเอาท์นะใครแพ้ออกเลยนะครับ ชนะกับชนะจะมาเจอกันนะ โอเคใครที่ไม่แข่งก็ช่วยนับคะแนนแล้วก็เป็นคนเชียร์ด้วยนะครับ ใครที่ลงแข่งก็ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะใครแพ้ก็ออกเลยนะหมดสิทธิ์เลยนะถ้าพร้อมแล้วก็ลุยครับ
โก ชวนโกชุด เนี่ยไปหมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว ได้สอง สองแล้ว
ใครได้สองครับ
พี่แอมได้สอง
พี่แอมนำไปก่อนฝั่งนี้ใครได้ครับ
พี่คิมครับ
โอเค เอาสนามนี่ใช้ตัวเหมือนกันเลยเหรอครับ โอ้โหสูสีนะเนี่ย
ไหนใครได้คะแนนบ้างแล้ว
เอ้า
2-2
แล้วเราจะรู้ได้ไงของใครเป็นของใครเหมือนกันนี่
และเชฟก็ปิดเหมือนกันครับ
อ๋อโอเค
โอ้ชุด ยังไงเขาก็ชนะดูแรงเขาอีก ที่ชุดจะเบา
ผมก็เชียร์ใครครับ
เชียร์คนนี้ครับ
ไม่เชียร์พี่แอมแล้วครับ
เนี่ยหมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว
โอ้
ทรงพลัง
ไม่ตีกันเลยอะครับ
2-1
ได้อันนี้ได้หนึ่ง
4
4-2 ดูที่มัน
จบแล้วจบแล้ว
นี่จบแล้วนะครับ ได้ผู้ชนะไหม โอเค รอนะลูกไป
ใครชนะ
ผู้แพ้ก็ไปเป็นกองเชียร์ก่อนเด้อ
พี่คิม
ชนะ
ใช่
รอก่อนนะลูกรอกันนะ
เดี๋ยวรอก่อนพี่เบนรอสนาม
ดูสนามนี่
โอ้
เนี่ย
โอ้ชุด เอ๊ะ
ชนะแล้ว
ตีกัน
ว่าไงกรรมการ
อันนี้ได้2 4
4แล้ว
4แล้ว
โอเค ชนะแล้วพี่ เข้าไปรอ มาคู่ต่อไปครับ พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ
โอ้สุด ไปครับน้องโก๊ะกับใครก็ไม่รู้
พบกับน้องบอม ไม่รู้ของใครเป็นของใครแล้วตอนนี้
อ้าวน้องโก๊ะได้1 คะแนน
ไปดูสนามต่อไปกันครับ ว่าไงสนามนี้
1 2
โอ้ยยังไง
สามได้2 3
สูสีสูสี
ได้2
สีฟ้าเหมือนจะหมดแรงแล้วครับสีฟ้าของใครครับ พี่เบนเก็บไปก่อน1 คะแนนใช่ไหมพี่คิมพี่คิมเป็นกรรมการนับคะแนนเลยเนอะ
ชนะแล้วชนะ
อ้าวได้ผู้ชนะแล้วครับน้องโก๊ะกับพี่แอมเข้ารอบทั้งสองคนเลยครับ
น้องโก๊ะได้เลย4 คะแนน
นี่คู่เต็งเนี่ยคู่ชิงที่หนึ่ง
เนี่ยไอ้นี่หมดแรงแล้ว
กองเชียร์กองเชียร์
เนี่ยพี่คิมนั่ง
2-0อีก2 คะแนนครับ
โอ้ย
โอ้โหจะดูเดือดครับ ใครเข้าหลุม
ของพี่คิมเอ๊ะของพี่เบน
เสมอครับ
2-2 2ชุด เนี่ย
โอ้
ช่องใหญ่ช่องใหญ่ได้2
ชนะแล้ว
ช่องใหญ่ได้3ชนะแล้ว
อ้าว
ชนะแล้ว
จะมีผู้ชนะ4 คนมาเรามาโอลาน้อยออกกันครับ
เปลี่ยนตัวได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
มาโอลาน้อยออกกัน น้อยออก น้อยออก ไปเลยครับดำคู่ดำขาวคู่ขาวครับ เป็นกรรมการกันเองเลยนะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วลุยเลยครับ ไม่รู้จะไปทางไหนก่อนดีครับ ไปทางไหนดี
นี่ นับไหมอันนั้นนับเฮ้ยของหนูมาแรงแล้ว
มีลุ้นอยู่พี่แอม
เย้ ได้1 คะแนน ได้1 คะแนนแล้ว
ฝั่งนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ตูดหลุด
ตูดหลุด
ได้2 แต้ม
เนี่ย
คิมนำไปก่อนครับ2 แต้มครับ สู้ๆครับ
แล้วดีครับ
ไม่ค่อยอยากจะตีกันเลย
เอ้าฝั่งนี้ได้ผู้ชนะแล้ว
ใช่
พี่แอมตกรอบ ไม่เป็นไรครับ
ดูมดแรงแล้วมันจะมดแรง ล่ะคอยก็มดแรงกัน
มาลุ้นกันคู่นี้ครับ สูสีครับ ยังไงครับยังไงครับสีแดงของใครครับของพี่คิม
เย้
คะแนน
แต้ม
เท่าไหรครับคะแนนครับ
ได้
2-1
อ๋อ2-1ครับ
โก นี่เอาแรงกันสักหน่อย
ใครจะเป็นม้ามืดในเกมครั้งนี้ครับ โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมเบดเอ็กเกมใช่ไหม
เฮ้ย ดูก็พี่เขายังมีแรงอยู่เลย เอาแรงดิไม่เอาอ่ะ
สู้คิด
เฮ้ย
2 เท่า
2 เท่า
ยังอีก2 แต้มครับพี่แอมใจเย็นครับ
โก
ไม่มีตีแรงเลยครับมีแต่ใครจะยืนนานกว่ากันครับ สนามนี้ใครจะยืนทนกว่ากันครับมาลุ้นกันครับเพื่อนๆครับ
เสียงแบบเสียงตีอย่างเร้าใจ แข็ง
ลุ้นหน่อยน้องโก้ลุ้นหน่อยพี่คิมลุ้นหน่อย
ดูโยกแล้วโยกแล้ว
เชียร์กันหน่อยเอาเชียร์กันหน่อย 3 2พี่คิมครับพี่คิมนำอยู่ครับ อ่ะพอแล้วลุยกันต่อครับ เฮ้ยของใครตัวแตกครับ
ของน้องโก้เอ้ยไม่ใช่ของพี่คิม
อย่างนี้ก็
4
4น้องโก้ชนะ
4-3
อ้าวน้องโก้ชนะแล้วพี่แอม
เยอะเจอพี่ น้ำไหนน้ำไหน
แล้วก็เข้าสู่รอบชิงครับเพื่อนๆระหว่างโก๊ะปิ๊กกับเพชรยินดีบ็อกซิ่งใช่ไหมเอาไม่ใช่ มา เดี๋ยวก่อนนักกีฬาตรวจสอบของตัวเองดีหรือยังครับ
ดีแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆครับ
โก้
ลุย ทีมต้องเชียร์กันหน่อยครับโอ้โห ใครได้ไปก่อน
ได้สอง
ได้สอง
ปิ๊กได้สอง
อ๋อปิ๊กนำไปแล้วครับน้องโก้นำไปแล้วครับเพื่อน
โก้
ๆเอาลุยกันหน่อยเชียร์กันหน่อยพวกเราเร็วส่งเสียงเชียร์หน่อยครับ ใครจะได้ใครจะได้
2-2
โอ้โหอย่างสูสีครับ2-2
โก้
เฮ้ยชนะแล้ว
ชนะแล้ว ฮะ
ชนะแล้ว
ได้ผู้ชนะแล้ว เพชรยินดีบ็อกซิ่งครับเป็นผู้ชนะครับ โอ้โห ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือ
พี่เพชร
เพชรจ้ารับไปครับมาแกะดูกันหน่อยเพื่อนๆมีใครอยากเห็นบ้างมีใครอยากเห็นบ้างแกะเลยแกะเลย
แกะเลย แกะทนุถนอมไม่ให้กล่องค่ะใช่
มือไม่สั่นนี่ครับมือไม่สั่นนี่ครับมือสั่นไม่สั่นจริงๆเลยมือเย็นเจี๊ยบ
โอ้เธอเย็นเจี๊ยบ
นี่ครับว้าวเป็นไงคนเล่นเบเบดตัวนี้เป็นไงไหนลองอธิบายกันหน่อย
ดีครับเป็นสาย attack วิ่งไวมากครับ
ว้าว
มันวิ่ง
ชิ้นงานมันเป็นไงกันลูกมันต่างจากที่เราเรียนอยู่ยังไงเนี่ยชิ้นงานมัน
ต่างครับ
ต่างเยอะไหม
เยอะครับ
ไหน
เดี๋ยว
ให้เพื่อนๆจับเลย
เนี่ยมันอันนี้มันด้านนะมันเงา
มันต่างตรงน็อตครับ น็อตมันจะไม่เหมือนกันครับ
เอออันนี้โผล่ไปนี่
อ๋อน็อตมันลึกกว่ากันใช่ไหม
ใช่
น็อตอันนี้มันจะลึก
ชิ้นงานมันก็ดูดีกว่ากันใช่ไหม
และเชดด้วยครับน็อตไม่เหมือนกัน
โอเคครับเพื่อนๆถ้าหากการตอบรับคลิปนี้ดีนะเดี๋ยวเราจะมาจ่ายกันอีกครั้งดีไหม
ดี
เดี๋ยวจะเพิ่มของรางวัลให้แบบครบกันเลยดีไหม
ดี
เพื่อนๆอย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมเกมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ ตัวดึงมันลื่นไหมนาย
ว่าต้องลื่น
ดีไหมต่างกันเยอะไหมลูก โอ้โห
แต่คนนี้